ด้วยเหตุที่พระศรีอริยเมตไตรทรงสร้างบารมี มายาวนานเช่นนี้เนี่ย วงบุญของพระองค์จึงมีขนาดใหญ่
โอ้
นี่นะ
ครับ
ทั้งที่ตอนนี้อยู่ใน สวรรค์ชั้นต่างๆ
ครับ
พรหมก็มี ในโลก มนุษย์นี่ก็มี ในทวีปต่างๆก็มี
โอ้
โอ้มีเยอะแยะเลยนี่เนาะ นี่ โอ้ ชุมชนที่รอคอยพระศรีอริยเมตไตรพระองค์นี้มีมากจริง
โอ้
ณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ที่ปลีกวิเวกอยู่โอ้ เป็น บรรพชิตก็มีคฤหัสถ์ก็มีนะ
โอ้
มากมายทีเดียว รอคอย ที่จะ บรรลุธรรมในยุคของพระศรีอริยเมตไตรนี่แหละ
อืม
ปลีกวิเวกในระดับที่ ไม่อยากยุ่งกับใคร
ครับ
และไม่อยากให้ใครมายุ่ง
เออ
นี่
โอ้
บำเพ็ญภาวนาอย่างเดียว โอ้ถ้าจะเล่ามันอีกยาว
ต่ออีกหน่อย